สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนก่อนอื่น ดิฉันขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง You Are What You Eat Channel กินเพื่ออยู่ค่ะ วันนี้เรามาดูแลสุขภาพกันดีกว่านะคะ ดิฉันจะพามารู้จักกับราชินีแห่งผลไม้ อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือ เสาวรสค่ะ เสาวรสเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งคุณภาพและราคา เรื่องราคานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ นอกฤดูกาลถือได้ว่าราคาสูงมากเลยทีเดียว ด้วยสรรพคุณที่โดดเด่นและมากมาย เสาวรสเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันมะเร็งลำไส้ สำหรับผู้ที่นอนไม่ค่อยหลับ การดื่มน้ำเสาวรสในตอนเย็นทุกวัน ทำให้ท่านสามารถหลับง่ายขึ้นในตอนกลางคืน ท่านไม่ต้องตื่นขึ้นมาวิตกกังวลจนนอนไม่หลับอีกต่อไป ทั้งยังมีวิตามินซี สูงมาก ในเสาวรส หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินซีถึง สามสิบ มิลลิลิตร ป้องกันโรคหวัด โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ป้องกันโรคกระดูกพรุน มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ทำให้เหงือกและฟันแข็งแรง อีกทั้งยังมีสารเบต้าแคโรทีน มีวิตามินเอช่วยในการมองเห็นบำรุงสายตาได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สามารถนำมาดัดแปลงทำเมนูต่างๆได้หลายเมนูเลยทีเดียว เช่นนำมาปั่น หรือเพื่อนๆจะนำมาผสมกับน้ำผึ้ง เล็กน้อย เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำแข็งก็อร่อยมากค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือน้ำพริกเสาวรส ทานกับผักสดและผัก ต้มต่างๆ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เห็นไหมคะนางเอกของเราเสาวรส สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสนใจ จะนำมาปลูกก็ได้นะคะ โดยนำเมล็ดเสาวรสมาเพาะในกระถางทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เสาวรสจะงอกขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ต้องดูแลมาก เสาวรสเป็นไม้เถา จะมีดอกสีขาวปนเขียว ลูกอ่อนจะเป็นสีเขียว และจะค่อยๆกลายเป็นสีเหลือง เมื่อสุกบางพันธุ์ก็จะมีสีแดง เห็นไหมคะ เสาวรสของเราเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองรับประทานดูนะคะ รับรองว่าสุขภาพของเพื่อนๆดีแน่นอนค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งยาเลย เพราะสมัยนี้การรับประทานยาเป็นประจำจะทำให้อวัยวะภายในของเราเสื่อมลงได้อย่างรวดเร็ว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณอย่างสูงค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ You are what you eat Channel พยายามหาสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ